หนาวมาก
สุขัง พะลัง นี่กดถ่ายแล้ว
อืม
เขากำเดินถ่ายเองอะ
เอ๊ะ
เออ ถ้าเขาจะถ่ายทั้งหลังเขาก็หมุน ได้
เนี่ยถ่ายเขา
นี่เหรออ่ะนะ
เออยายหยีเขา
เออหันหมดอะถ่าย ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านของ ตากับยายผมนะครับ เช้านี้อากาศดีมาก ที่อำเภอเมืองปาน วันนี้จะไปล่องแพแม่สรวยนะ ไปกับ ครอบครัว ยังไม่เคยมีใครไปกัน สักพักก็จะเดินทางแล้วล่ะ ตอนนี้กำลัง ทานข้าวเช้ากันอยู่ กินอะไรกัน
กินข้าวเลย
ข้าวต้ม
แกงตุ่น
แกงแค่ตุนครับ
ไข่พะโล้ด้วยค่ะเค็มนิด
อันนี้คือแกงแคตุน
อืม
นี่นะน่ากลัว
ม่วงหวาน
ไปนะ
นะ
ไปละ
เออ
สงกรานต์มาไหม สงกรานต์มาไหมสงกรานต์
สงกรานต์
ครับ ไปนะ
เนี่ย สงกรานต์เนี่ยสงกรานต์
สงกรานต์มาไหมครับ การได้พบปะกับลูกหลานของคนเฒ่าคนแก่นั้น ถือเป็นความสุขที่สุดของพวกท่านแล้ว แม้จะเป็นเพียงช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็เติมเต็มกำลังใจให้พวกท่านได้เป็นอย่างดี เราออกจากบ้านตายายและมุ่งหน้าสู่อำเภอวังเหนือ เพื่อแวะรับพี่ตู่ หนุ่มอส.มาดเข้มสุดหล่อ ที่พร้อมจะเดินทางตากแดดตากลมไปด้วยกันกับทริปนี้ จนในที่สุดเราก็มาถึงยังลำน้ำแม่สรวย
อ๋อน่านั่งอยู่ต้นสามขาเข้าไหนคุณแหละ
ตอนนี้เราก็มาถึงแพเปียกแม่สรวยแล้วนะ น่าจะมาเช้าไปคนไม่ค่อยมีเลย <laughs> แต่ก็ดีเป็นส่วนตัวดีนะ นี่เราเดินทางมาถึงประมาณ 10 โมงเช้า ผู้คนดูบางตาในช่วงเวลานี้ แต่ก็ยังพอมีให้เห็นบ้าง ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะไปล่องแพกันแล้วนะ จากต้นน้ำไปจนถึงเกือบปลายสุดของ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ของซุ้มที่เขาตั้ง เขาว่าใช้เวลาการล่องประมาณชั่วโมงหนึ่งนะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศกันแล้วกัน ตอนนี้ต้องมาขึ้นรถเขาจะส่งไปที่ต้นน้ำเพื่อที่จะไปขึ้นแพนะ ขึ้นกันทุกคน แต่ตอนนี้แดดร้อนมาก เพราะว่าบ่ายโมงเลยเดี๋ยวต้องเดินลงไปที่แพนะตอนนี้ใส่ชูชีพกันเรียบร้อยแล้ว ทุกคนดูตื่นเต้นกันมากเลย น่าจะสนุกนะครับ แพเปียกแม่สรวยนั้นเริ่มเกิดขึ้นเมื่อช่วงปี 2561 ซึ่งตอนนั้นยังเป็นแพไม้ไผ่ และได้มีการปรับเปลี่ยนมาเป็นแพยางในภายหลัง โดยจะเปิดให้บริการในช่วงเดือนกุมภาถึงเดือนพฤษภาคมเท่านั้น โดยค่าใช้จ่ายในการล่องแพนั้น ถ้าเกิดมากัน 1-6 คนจะเป็นราคาเหมา 800 บาท แต่ถ้าเกิดมากัน 7 คนขึ้นไป ก็จะตกอยู่คนละ 120 บาท และค่าซุ้ม 200 บาทต่อวัน หนาวมากตอนนี้ ช่วงเวลาบ่าย ผู้คนเริ่มเยอะขึ้นผิดจากช่วงเช้าเป็นอย่างมาก แพนั้นเริ่มต้นจากลำน้ำแม่สรวย ซึ่งเป็นน้ำที่ถูกปล่อยมาจากเขื่อนแม่สรวย ผมไม่แน่ใจเรื่องระยะทางมากนัก แต่ใช้เวลาในการล่องประมาณ 1 ชั่วโมงได้ ระหว่างการล่องแพนั้น ทั้งสองฝั่งจะมีซุ้มเรียงรายกันเป็นแถว และผู้คนจะสาดน้ำใส่กัน เหมือนกับเทศกาลสงกรานต์ไม่มีผิด ทำให้ความรู้สึกร้อนเพราะแดดของผมในช่วงแรกนั้น หายไปกลายเป็นความหนาวสั่นเลยทีเดียว
หนาวหนาว หนาวมาก
ตอนนี้ก็มาถึงจุดหมายแล้วนะ เดี๋ยว รอรถเพื่อที่จะกลับไปที่ซุ้ม ร้อนมากแล้วก็หนาวด้วย น่าจะดำมารอบนี้ คนคึกคักกันใหญ่เลย ตั้งแต่หลังบ่ายมานี่คนมาเยอะมากขึ้นนะ ตอนมาช่วงเช้านี่แบบคนน้อยมาก ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่ เราต้องกลับแล้วนะครับ เพราะว่า เราไม่ได้มาค้างคืนนะ บางคนค้างคืนเขาก็อยู่ยาวจนถึง 5-6 โมงเย็นเลย แต่ว่าเราแค่3 โมงเย็นเราก็กลับละ เราต้องกลับไปที่ลำปางต่อ คนกำลังคึกคักเลยครับตอนนี้ ถ้าใครอยากมาลองก็มาได้นะ อยู่ที่อำเภอแม่สรวย จังหวัดเชียงราย ลองค้นดูก็ได้ว่าแพเปียกแม่สรวยนะ มีให้เลือกเต็มเลยเยอะแยะเลย เราสามารถเอาของ ดื่มของกินมาเองได้นะ แต่ว่า ก็อาจจะสั่งของที่ซุ้มนิดหน่อยเพื่ออุดหนุนเขาเนาะ ไว้เจอกันใหม่ครับผม ทริปหน้า